ยังอยู่แค่ภูเก็ตพี่เบาเกลียงต้องบอกว่าตอนเนี้ยสถานการณ์การท่องเที่ยวแค่ภูเก็ตเนี่ยดีขึ้นเป็นอย่างมากแบบก้าวกระโดดนะคะแต่ว่ามันเจอปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวดีขึ้นมีคนมาเที่ยวมากขึ้นปัญหาการขาดแคลนแรงงานก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะอ่ะแนวทางเรื่องนี้จะเป็นพันธุ์พืชเขามีทางออกพันธุ์พืชมั้งนะคะไปติดตามได้จากสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
อืม ครับ
ข้อมูลจากสำนักงานแรงงานจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาสรุปปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภูเก็ตประเมินว่าอยู่ในขั้นวิกฤตแรงงานมีน้อยสวนทางกับความต้องการจนทำให้เกิดศึกแย่งชิงแรงงานโดยเฉพาะในกิจการภาคธุรกิจโรงแรมและภาคบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ตัวเลขความต้องการจ้างงานมีสถานประกอบการที่ต้องการจ้าง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม แห่งรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อัตรากิจการที่มีความต้องการมากที่สุดธุรกิจโรงแรมที่พักรองลงไปเป็นธุรกิจการบริการตำแหน่งงานที่ต้องการมากที่สุดคือพนักงานต้อนรับส่วนหน้ารองลงไปเป็นพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มและพนักงานนวดสปา ขณะเดียวกันในช่วงนี้ซึ่งเป็นฤดูการท่องเที่ยวของภูเก็ต
คน
นายศึกสิทธิ์สุวรรณดิษฐกุลนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ประเมินการเข้ามาของนักท่องเที่ยวว่าดีเกินคาดขยายตัวแบบก้าวกระโดดมีนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตแล้วเกินกว่า
คิดว่าในระยะสองถึงสาม ปีนี้เราต้องการแรงงาน เรื่อยๆ ก้าวกระโดดด้วยเพราะว่า
สิบ ล้านคนแบ่งสัดส่วนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติร้อยละเจ็ดสิบและอีกร้อยละสามสิบเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
การรองรับของห้องพักเนี่ยน่าจะเพียงพอแต่ที่ติดปัญหาหนึ่งก็เรื่องการขาดแคลนแรงงานมากกว่าครับเพราะว่าอย่างโรงแรมบางแห่งเนี่ยมีจำนวนห้องพักยกตัวอย่างสักสองร้อยห้องแต่ด้วยความที่ จำนวนพนักงานอาจจะยังไม่เพียงพอก็อาจจะเปิดได้แค่สักหนึ่งร้อยยี่สิบห้องถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้องในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีสถานประกอบการที่ต้องการคนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งที่ตอบ survey ซึ่งพอเป็นจำนวนอัตราที่ขาดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน อัตราเลยครับแล้วในในนั้นเนี่ยเกือบครึ่งเป็นที่พักครับที่ต้องการพนักงานแล้วก็แผนกที่ต้องการเยอะก็คือแผนกต้อนรับแผนกอาหารและเครื่องดื่มครับแล้วก็แผนกแม่บ้านระยะ สองถึงสาม ปีเนี่ยเราต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับอย่างก้าวกระโดดด้วยเพราะว่าการท่องเที่ยวอย่างที่บอกว่าจากที่ เราต้องเริ่มจากศูนย์เลยในช่วงที่โควิดเนี่ยเกือบจะศูนย์พอปีนี้เราได้สิบล้านปีต่อไปยี่สิบปีต่อไปสี่สิบมันก้าวกระโดดนะครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เติบโตขึ้นก็เลยคิดว่าอัตราการความต้องการเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นเท่าตัวเลยครับ
เมื่อการท่องเที่ยวเติบโตแบบก้าวกระโดดแต่สวนทางกับแรงงานที่เข้ามาทำงานทำให้ภูเก็ตขนาดนี้ประสบกับวิกฤตแรงงานแรงงานเก่าซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดที่สถานประกอบการปิดตัวลงในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดเลือกที่จะกลับไปภูมิลำเนาและจนถึงขนาดนี้ยังไม่ได้อยากกลับมาทำงานที่ภูเก็ตเพราะไม่มั่นใจว่าจะเกิดเหตุการณ์ความไม่แน่นอนอะไรขึ้นอีก ก่อนหน้านี้จังหวัดภูเก็ตได้เชิญตัวแทนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกันในการแก้ไขปัญหา โดยข้อสรุปในระยะเร่งด่วนนี้จะเน้นฝึกอาชีพตามความต้องการของตลาดแรงงานให้กับนักเรียนที่กำลังจบมัธยมศึกษาปีที่สามและผู้ว่างงาน การจัดกิจกรรมนัดพบแรงงาน และวางแผนให้สถานศึกษาเตรียมกำลังผลิตคน
ณวันนี้ต้องเอาการศึกษาเชื่อมโยงการท่องเที่ยววิกฤตที่เกิดขึ้นของโควิดสิบเก้า
รองรับตามความต้องการ
เนี่ย
ขณะที่กระทรวงแรงงานโดยกรมจัดหางานมีสามมาตรการเพื่อช่วยเหลือจังหวัดภูเก็ต หนึ่ง คือประสานวิทยาลัยในจังหวัดพังงานำนักศึกษามาทำงานแบบพาร์ทไทม์ที่ภูเก็ตโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องไปจนถึงปีใหม่ สอง การจัดนัดพบแรงงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต และ สาม การเคลื่อนย้ายของแรงงานอย่างเป็นระบบจากทั่วประเทศเข้ามาในภูเก็ต ภูเก็ตเป็นหนึ่งในสามจังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสูงที่สุดในประเทศไทย คือ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน ฤดูการท่องเที่ยวของภูเก็ตปีนี้ เมื่อนักท่องเที่ยวหลั่งไหลจนตลาดแรงงานตั้งรับไม่ทัน ทำให้ขณะนี้ภูเก็ตถือเป็นโอกาสทองของคนที่กำลังมองหางานทำ โดยเฉพาะงานในภาคธุรกิจบริการ การโรงแรมและภาคการท่องเที่ยว ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
นะครับภูเก็ตน่าเที่ยวจริงๆช่วงนี้นะครับ
ค่ะ